สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เราอยู่กันในเกม Go Fishing ตอนที่2นะครับ ไม่คิดว่าจะกลับมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> พอดีว่าติดใจครับ คราวก่อนจับได้ปลาบ๊อบไปครับ นี่ครับ คราวก่อนผมจับได้ปลาบ๊อบไปครับ จากเกาะเริ่มต้นนะ แล้วก็ผมก็ได้ตกปลาจากเกาะเริ่มต้นมาครบทุกตัวเลยครับ นี่ครับ ครบหมดแล้ว นี่ เป้าหมายของวันนี้คือการตกปลาที่เกาะ วูคาโนครับ คือเกาะภูเขาไฟครับผม ในเมื่อที่เก่าเราตกครบหมดแล้ว เราต้องมาเริ่มต้นใหม่ครับ นี่ โอ้ auto fishing เพิ่งมาครั้งแรกครับ ไม่เคยมาตกปลาที่เกาะนี้เลย ตรงไหนคือทำเลที่ดีบ้างอะทุกคน บนก้อนหินเหรอ ได้อยู่มั้ง ลองดูก็ได้ ผมว่าต้องลองนะ ตรงเนี้ย อาจจะดี ไหนดูซิ ขออนุญาตใส่เหยื่อตกปลาก่อนครับ นี่เอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะ สีแดง แอปเปิล อุ้ย เอ๋ ไดโนเสาร์เหรอ ทุกคนผมจับได้ไดโนเสาร์ <laughs> ฮาริซอรัสครับ โอ้ ตกปลาครั้งแรกได้ไดโนเสาร์เลยครับเกาะนี้ โอ้โห เลือกงามยามดีมาก เอาใหม่ เอาใหม่ ขออีก อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ my god ทุกคนดูเจ้าสิ่งนี้ ทุกคนดูเจ้าสิ่งนี้ให้ดีนะ 3 2 1 <laughs> ทุกคนผมจับได้วาฬครับ โอ้โห วาฬตัวเบิ่มเลยครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อ ตกครั้งแรกได้วาฬเลยครับ โอ้โห อย่างใหญ่ ดูดิ <laughs> ผมตัวเล็กนิดเดียวอะ จากในสมุดนี่เป็นของที่หายากเกือบสุดท้ายเลยนะ สำหรับวาฬตัวเนี้ย โอ้โห แล้วต้นคลิปได้เลยเลย ไวไปไหม ไม่ให้ลุ้นหน่อยเลย <laughs> โอ้โห ช็อกเลยครับ มา ต่อ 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 โชคกำลังมาต้องไปต่อ อย่าหยุดครับ ฮะ อุ้ย โอ้ผมช็อกไปแล้วอ่ะคือผมใช้เบ็ดตกปลาจากคลิปที่แล้วมานะ แค่เปลี่ยนเหยื่อนิดเดียวอ่ะ คุณผู้ชม แค่ผมเปลี่ยนเหยื่อแป๊บเดียวอ่ะผมได้ โอ้ Monster Fish โอ้ใหญ่มากใหญ่จริง โอ้ อุ้ย ดีใจครับ <laughs> ตกปลาแป๊บเดียว ไม่ให้คนดูเขาลุ้นหน่อยเลยครับ <laughs> คือกะไม่ให้คนดูลุ้นเลยเหรอแป๊บเดียวได้เลย นี่ย้ำนะว่ายังเป็นเบ็ดจากคลิปที่แล้วอยู่นะคลิปก่อนก็เบ็ดอันนี้นะได้จากกล่องของขวัญนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอันเลยนะ โอ้โหดวงดีมากครับวันนี้โอ้1 ใน 20,000เลยนะ ไม่กอดต้นคลิปได้เลย ดีใจครับดีใจมากครับ จากในหนังสือนี่เป็นตัวที่หายาก ลำดับสุดท้ายของเกาะนี้เลยนะโอ้โห คือไม่คิดจะเอาแบบ ปลาหมึกหรือว่ากุ้งให้ผมก่อนเลยคือมาถึงไดโนเสาร์ครับวาฬแล้วก็ <laughs> Monster Fish เลย คือได้ของหายากมาครบเลยครับ คือไม่ต้องลุ้นอ่ะ <laughs> ดีใจครับ เท่มาก มาต่อ เอาให้ครบครับ ต้องตกให้ครบ ไหนๆเราก็มาตกที่นี่แล้วนะ เนี่ย <laughs> คือคุณเอาของที่มันเนี่ย หายากๆมาให้ผมก่อนแล้วผมเลยไม่มีความตื่นเต้นเลยทีนี้ <laughs> เอาเป็นว่าตกสะสม เลเวลแล้วกันนะ <laughs> คือ อันนี้คือ ย้อนกลับนะครับตกได้ปลาหายากก่อนใช่ไหมแล้วก็วนกลับไปตกปลาที่มันหาง่ายกว่าอย่างนี้ก็ได้แหละ อย่าง <laughs> นี้ก็ได้แหละครับ โอ้ความรู้ใหม่นะ <laughs> มาอัพ นี่ผมอัพทุกอย่างเต็ม10แล้วนะ อาจจะดวงดีเพราะว่าผมอัพเต็ม10ด้วยหรือเปล่านะ ตกใจเลยครับตกได้ปลาหายากก่อนแล้วก็ วนกลับไปได้ปลาที่มันหาง่ายกว่านะ <laughs> จริงด้วยครับ เนี่ย คุณเอาของหายากมาให้ผมต้นเกมอ่ะ <laughs> ผมไม่เข้าใจระบบเกมในวันนี้เลย คือผมได้ของหายากก่อน แล้วผมก็ย้อนกลับไปได้ของที่มัน มีโอกาสหาง่ายกว่า <laughs> งงเลยครับอันนี้ ดูดิ <laughs> คือได้ของหายากปั๊บ วนกลับมาได้ปลา และก็วนกลับไปได้กล่องของขวัญ อะไรครับเนี่ย วันนี้แปลกๆ แปลกมากด้วย มีใครเคยเจอแบบผมคอมเมนต์ได้ครับ เนี่ยดูดิทุกคน ผมได้ของหายากมาก่อนอ่ะ อัพดวง อัพโชค คือผมได้ของหายากมาก่อนแล้วอ่ะ คือผมไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วอ่ะ <laughs> ผมมีอยู่ในมือแล้วอ่ะ เนี่ยทุกคนดูสิ ผมได้กล่องรัวๆเลย คือ <laughs> โอ้ย อดขำไม่ได้จริงๆ เนี่ยดูดิทุกคน ตกได้หายากปุ๊บ วนกลับมาได้ของหาง่ายกว่าเดิม โอ้ พูดไม่ถูกเลยครับ เจอแบบนี้เข้าไป เนี่ยเพิ่งได้ปลานีโม่ทุกคน <laughs> เพิ่งได้ปลาการ์ตูนอ่ะ คือผมได้เนี่ย ได้ตัวเนี้ยมาแล้วอ่ะ ผมต้องตื่นเต้นไหม <laughs> แบบโอ้ว้าวผมได้ปลานีโม่อย่างนี้เหรอ <laughs> แปลกๆไหมอ่ะ เนี่ยผมมี พี่เบิ้มเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย ดูดิ ใหญ่กว่าผมอีก ตัวผมทะลุเข้าไปในท้องแล้วอ่ะ <laughs> ตอนนี้ผมขาดอีกแค่2ตัวครับ ก็คือจะครบปลาของเกาะที่นี่แล้วอ่ะ จะได้ปลาครบทุกตัวแล้ว ไวมากอ่ะ ไม่ถึง10นาที <laughs> บ้าบอ เหลือจะเชื่อ ได้ ปลาการ์ตูน รวยๆครับ ได้นีโม่มาเยอะมาก คือผมได้ของที่มันตื่นเต้นไปแล้วอะผม อุ้ย ฉลาม เนี่ยผมขาดอีกแค่1ตัว ผมก็จะครบแล้ว นี่เป็นคลิปที่แบบ อะไร อะไรครับเนี่ย อุ้ย หรือมันจะเกี่ยวกับเหยื่อล่อที่ผมใช้ด้วยหรือเปล่านะ ก็เป็นได้นะ แต่ว่ามันได้แบบ3ตัวหายากติดเลยแหละ <laughs> เหลือเชื่อ อุ้ย นั่นไง หายากมาเลย <laughs> พี่ไดโนเสาร์อีกแล้วเหรอ ผมชอบนะไดโนเสาร์ เท่ ตอนนี้ผมขาดปลาสเตอร์เจียนนะ แค่ตัวเดียวอะ คือผมได้ฉลามได้ตัวนี้มา แต่ไม่ได้ตัวเนี้ย เมื่อกี้ก็เพิ่งได้ตัวนี้มาซ้ำครับ ตัวนี้ยังไม่ออกเลย ออกตัวนี้แทน ข้ามขั้นตอนไปเยอะเลยอะ ข้ามแบบไปตัวหายากไปซะแล้วอะ คือแบบ ได้พี่เบิ้มมาปั๊บเนี่ย ตัวอื่นๆคือแทบไม่ออกเลยนะ หายไปเลย <laughs> หมดดวงแล้ว <laughs> มา ขอใช้เหยื่อเป็นเหยื่อแอปเปิลเหมือนเมื่อกี้ดีครับ อันนี้ได้ของดีจริง ได้พี่เบิ้มเลยอะผมอะ <laughs> พี่เบิ้มถูกใจสิ่งนี้ครับ ปลา monster fish นี่เท่นะผมชอบ อ้าว อ้าว เอาทุกคน ผมมีครบหมดแล้วอะ <laughs> เราควรจะตกต่อไหม หรือพอแค่นี้ โอเค ผมว่าไปต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะ โอเค ต่อ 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 ผมมีเหยื่อ ลิก4ชิ้นนะ มา อีก4ตัวได้อยู่นะผมว่า นี่ตกคำๆแล้ว อันนี้เราทำเป้าหมายเสร็จแล้ว ผมตกครบหมดแล้วนะ อุ้ย กล่องของขวัญนะ อันนี้เราแค่ตกขำๆนะ ไม่ต้องซีเรียส อุ้ย ได้ซ้ำรัวๆเลยครับ ปลาสเตอร์เจียน บทจะได้คือได้อย่างนี้เลยเลยครับ อันนี้ตกขำๆนะ นี่ไงขำๆ ขำๆกับปลานีโม่เลย <laughs> มา อันสุดท้ายละ จะมีโอกาส พี่เบิ้มอีกสักตัวไหม โอเค หมดดวงแล้วครับ <laughs> อันนี้อยู่ที่ดวงจริงๆนะ ผมใช้ เหยื่อแอปเปิลเหมือนอันที่ตกตอนต้นคลิปนะ แต่รอบนี้คือ ไม่ได้พี่เบิ้มนะครับ ไม่ได้ปลา monster แล้วนี่ แล้วก็ผมก็ตกปลา เขต ภูเขาไฟครบหมดนะครับ นี่ครบหมดแล้ว ครบทุกตัวเลย นี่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  ครบแบบไวจริงครับ อันนี้ตกใจเลย <laughs> ต้นคลิปมาได้นี่ครับ ได้ไดโนเสาร์นะ แล้วก็ได้ปลาวาฬครับ แล้วก็ได้ปลาพี่เบิ้มนะ นี่ monster fish <laughs> คือ ผมขอโทษคนดูทุกคนนะครับที่ทำให้คลิปนี้มันไม่มีความตื่นเต้นหรือว่าความลุ้นอะไรเลย <laughs> แทบไม่ได้ลุ้นอะไรเลย <laughs> ดูหน้านี่คือน่ากลัวมากเลยนะนี่ฟันโอ้โหฟันเต็มปากเลย นี่ ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมจนถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่เบิ้มโฮโฮโฮฟันเต็มปากเลยดูสิ